สบายดีเด้อพี่น้องหลังจาก ขึ้นแต่ห่อเขาเอ้ยบ่แม่นขึ้นแต่ใส่บาตรเว้าลงหน้าลงหลัง เฮาก็สิมาห่อข้าวสากเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เกียม เตรียมห่อข้าวแล้วเนาะ ขึ้นแต่ใส่บาตรแล้วเฮาก็ริ้วขึ้นมาเลยเนาะมาเตรียมของห่อข้าว ของห่อข้าวเฮาก็มีหมักไหม้หมักตอกเนาะหลายอย่าง ก็มี ปิ้งซีนปิ้งปลาเนาะแล้วก็มีหมักไหม้ทุกชนิดเลย เอามีหยังเอาใส่เนาะ พวกมันแก้วพวกมะเขียบถั่วดิน ใส่ลงไป ส่วนปลาเมาก็เตรียมเห็ดกับข้าวย่อผ้าขาวเพนได้พี่น้อง
แกงหน่อไม้
เพื่อนสิแกงหน่อไม้ไหลใส่มืออื้อพี่น้องใส่จีดอบ่ปลาเมา
แม่ ที่เรานั่งโปวดแล้วบ่
ฮะ
โปวดแล้วที่เรา
ปวด โอ้ยจีหล่อเบิดเลยพี่น้องใส่ผ้าขาวมื้อเช้าอันนี้เบิดแล้วว่าซะ บ่ได้ใส่ใส่แต่มื้ออื้อเนาะ อันนี้เฮาก็สิเป็นห่อหมากเนาะที่กาเกียมไว้เฮาก็สิเอามาห่อใส่กันกับห่อข้าวสากเอ้ยห่อข้าวอันนี้เนาะ เอาห่อที่หนึ่งก่อนเนาะพี่น้อง แล้วก็ยุบแบบนี้เนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเบิ่ง
<laughs> ป้าว่าป้าว่านะห่อแล้วแหละแม่เพิ่นห่อถา ถ้าเพลงขึ้นมาแต่วัดก็มาเตรียมห่อเนาะพี่น้อง นี่ห่อข้าวสาก สุดก่อนนะเป็นห่อข้าวประดับดิน
เฮาแม่เฮาเฮ็ดขาเฮาก็เลยแล้วเลย
คนมีแม่มันก็ง่ายจังซี่แหล้ว เพื่อนชอบเพลงสิคิดฮอดแม่บ่เนาะไอ้น้อง ถ้าแม่เฮาอยู่กับแม่เฮาลงไปนั่งอยู่วัดพู้นแม่เฮาบ่ได้เฮ็ดดอก เฮาเฮ็ดคือเก่า <laughs> ได้ห่อหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเฮาก็สิเอาอันอันนี้นะ อันนี้กีบหมากกอกยาอันนี้ก็ห่อข้าว เฮ็ดตามประเพณีเนาะพี่น้อง
มีอันได้สบู่มีบ่
ฮะ บ่ค่อยบ่เฮ็ดมีหยังได้ นี่ก็ได้ห่อหนึ่ง สาวแพงก็ห่อแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดือนสิบกับสิบห่อเด้อพี่น้องเดือนเก้ากับเก้าห่อ อันนี้เขาเอิ้นข้าวสากข้าวสากก็สิเป็นเดือน เดือนสิบเพ็งเนาะเป็นกลางเว้นเนาะพี่น้อง บัดนี้เฮาแล้วแล้วเฮาก็สิเอาลงไปไว้วัดเนาะ ตอนเพลก็สิได้ยายหั้นนะ ไปเบิ่งอยู่วัดว่า เขาเจ้าเอาลงมาหลายแล้วบ่เนาะ ก็ลงมาฮอดวัดแล้วเนาะพี่น้องมาก็สิมาเห็นเด็กน้อยเต็มอยู่ อันเด็กน้อยเนี่ยบ่แม่นหยังถามมาญาติเขาสาก โอ้ เต็มที่เต็มแดนอยู่เนาะ มาเตรียมหยาดข้าวสากแล้วซะ หลายคนเติบแล้วเนาะพี่น้อง มีหลายเติบแล้วเนาะก็ เริ่มหลายแล้ว
อืมลายเลยบ่อ้าวตัก ใส่ปลาแดกบ่
บ่
เป็นน้ำบ่วะเออ
คอยบ่ได้ใส่เดี๋ยวบ่ได้ใส่จักเทื่อ
เฮาบ่เอาใส่ได้อเฮานะ
เมี่ยงก็บ่ได้เฮ็ด
เมียงน่ะ
มีคันอยากได้ก็เอามาคามเฮ็ดเอาหมากอะเด้ส้มโออีหยังหั้นเด้
บ่เฮาตำเมียงเฮาใส่อัน
ทงยาง
ใส่ข้าวคั่วมันจังบ่นั่น
หายใส่ทง
จังบ่เป็นน้ำ ของเฮาตำแล้วเฮาก็เอามาลงเป็นน้ำ
พอถามว่าใส่ปลาแดกอยู่บ่บ่บ่ได้ใส่ นี่ก็หิวข้าวสากอีก
อยู่คุกเขาสาก
เห็ดคูเฮือนเนาะพี่น้อง เห็ดคูเฮือนเลย
ขอใจด้วย
นี่ก็สุด หยังสิเต้นยาง โอ้ยเมื่อยเด้เมื่อยเด้ ข้าวป้าอะไรสกบาทเดียวเลย อีหยังอันนี้เมื่อยเด้ โอ้ยบ่สดจักเถื่อ
โอ้ยใส่ช่องดีดีแม่
ผ้าขาวเฮากันแล้วไปทีเรียบร้อยนะพี่น้อง
โทรเบิ่งก่อนมันแม่นเบอร์ล่างบ่
ก็มี อันนี้ข้าวผัดนะพี่น้อง อันนี้ก็ผลไม้รวม นี่กระดาษเนื้อหมูเนาะ ข้าวต้มตัด แกงหน่อไม้ไหลห่อนๆพี่น้องอันนี้ จะเป็นอายขึ้นมาใส่ มาอื้อกับมันแก้ว อันนี้ก็เป็นบ้างพี่น้องอันนี้นะบ่ได้ป้าได้ถีบเนาะพัดผ้าขาวต้องมีบ้าง
กินไม่ละนะในกล่องนะลูก
อ้าวพ่อใหญ่บอยเอาลงเฮา สาวแพงย่อบ่ได้ดอกพี่น้องมันใหญ่เกิน
ไป ปลาเมาย่อไปได้ยันลูก
ป้าเมาก็สิลงไปวัดแล้วเนาะอันนี้อันนี้ผ้าขาวป้าเมาแต่งเด้อพี่น้องงามมาเลยเนาะ ป้าเมาเฮ็ดแต่แนวงามๆคนคือขี้หลายเลย
โอ้ ตายตายตาย
เมื่อวานนี่ก็ข้าวต้มงามๆคนก็ขี้ลายแล้วเพราะว่าอี เอาแม่ติ๊บข้าว
ขี้ไล่กับงามข้างในนะคะจิตใจงามนะคะ
เอาแม่ติ๊บข้าวนะเอ้ย ติ๊บข้าวจะเอาในลังเฮาวัน
ขี้ไล่แต่หนาเด้อพี่น้องจิตใจงามเด้อ
โอ้ยแมน บ่เอ้ย
ฮะ
จะเอาในติกล่องโพมครับพกไว้นะ
แม่น
ติ๊บข้าวค่ะได้
เออ ทงกับมันทงยังดอก ทงโทรศัพท์
อ้าเด็กน้อยเต็มเดินวัดอีกแล้ว
ป้าพี่หัวดำ
<laughs>
พี่หัวดำคือหลายแท้เนาะ
อย่าว่าอีร้อยบ่มาหยาดวะเนาะ <laughs> นึกว่ามีแต่เด็กน้อยเนาะ พอทาว่างก็มาเตรียมญาติข้าวสากแล้ว <laughs> พอเท้าว่างพอเท้าพามนี่ก็มาถ่าญาติข้าวสากพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสิมาญาติข้าวสาก ญาติกับเด็กน้อยมันจะม่วน
เจ้าสิบ่ได้หลายกว่าหมู่ติเจ้าใหญ่กว่าหมู่
ไว้หันหยกใส่
<laughs>
ตะกี้มันเถ่าไว้โพดหันหยกลงมา
โอ้เด็กน้อยพี่น้องกลางเว้นนี่สิหลายเนาะกลางคืนน่ะเขานอนบ่ตื่น
คารวะจากน้ำไม้ท่าน เอ่อให้ไปหอดไปถึง
เอาน้ำยังย่อยนะ อยากแล้ว เตรียมแล้ววะซะ เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
ของไฟของเราเด้อพี่น้องห้องมาเอาเนาะเอ่อมาบ่ฮอดจอดบ่ถึงกับพระเมธรณีอานำไปส่งไปยืนเด้อการไปห้องไปกูไงว่าสื่อว่าเสียงขักแน่ อ่าบ่แม่นว่า
สาวแห้งกับเมาแต่ไปญาติข้าวสากว่าซะค่ะบ่ได้พอหอ ปีนี่บ่คือคูปีนะพี่น้องคูปีหวานลงโลด อันนี้ว่ายายเอาตาม ตามถาด เอ้ยจงไว้ใส่เหล้านี่เด้ออันหนึง ไอ้ให้พี่ไว้บุญบุญญาติห่อหนึ่งตามหลักใต้
เอาเด้อผู้บ่มีญาติพี่น้องมาเอาเด้อมาหับจับเอาเด้อ
เฮาก็สิออกไปทางนอกพุ่นเนาะพี่น้อง ออกไปทางนอกไปหาถาดแม่เฮาก็พอเฮาเนาะ เพิ่นอยู่นอกวัด พ่อก็มีสองพ่ออยู่ในผู้ก็พ่อหนึ่ง อยู่นี่ก็พ่อหนึ่ง บ่ได้เบิดเท่านี้ได้พี่น้องยังอีกพ่อหนึ่งเพิ่นยังอยู่เวียงเพิ่น พ่อเฮามีสามพ่อแม่หลายคัก แม่หาหกแม่พุ่น
แม่ยังนอกคือลายแม่
ห่วยแม่เฮ้ย เอ้า <laughs> เจ๊ดำสิพาสันล่มเลยพี่น้อง
เท่เลยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เห็นได้ได้เลยเท่เลย
ถาดพระเฒ่าเลิงเนาะนี่ เจ๊ดำเพิ่นก็เอาให้พระเฒ่าเพิ่นเนาะ
หัวเท้าใหญ่อันนี้นะ
พระเฒ่าใหญ่ แม่ของแม่เฒ่าเม้งกับแม่เฒ่านวล นี่มาฮอดถาดพอเฮาอีกแล้ว
อร่อยถือดู
น้ำน้ำ
ให้แม่ทุ่ม
เด้แม่ทุ่ม
แม่ทุ่มให้แล้ว ให้ให้แม่ปทุมมามายืนหับจะเอาเด้อแม่เอ้ยอะไรกะ
สีสวัสดิ์
พอชีไล ผู้ไอชีชาวบ้านอยู่ผู้
โอ้สีไรสีสวัสดิ์มาน้ำกันโลดเอื้อยเมื่อยไป
นี่นะไก่ๆนี่เลย ไก่ๆนี่ไปไป
มา สีสวัสดิ์นั่งหลอดนั่งลำเงินเอาน้ำกันเด้อ
ไพ่นั่งหลอด
น้องกูนี่แหละ
<laughs> ไพ่นั่งหลอดนั่งลำเงิน
น้องกูนี่แหละ
มีสองคนเลยดิ
อืม อ่ะแม่แห้งแม่อ้นแม่ซีแม่บอกคำตาขอเช่นที่จะคำ
เอาไว้ใส่เหล้าเอานะ
ขออุดขอเชียงลี่เอามานับกันเด้
กินนำกันเด้
อกินนำกันเด้อ
อ
แม่บอกคำตา แม่อ้นแม่แห้งแม่อ้นจี มาเบิดแม่จี
มาเบิดนั่นละหยาด
คำอ้าวมาเอาน้ำกันเด้อกินน้ำกันเด้อแม่ไง สาธุ
แต่เก่าเขาเจ้าสีหวานลงแล้วเนาะพี่น้องอันนี้วัดยายเอายายให้กว่ากลางคืนเนาะ เฮาก็กลับมาบริเวณวัดคือเก่าเนาะพี่น้อง
ลืมวี่ขึ้นไปม่วงมันจะม่วน ห้องมันถวายแล้วแต่อยู่เทิงเลย อืมถวายแล้วแล้วเขาสะอาด นี่ฮะไปโหลดลืมไง
อาสิ
ย่านยังลูก
อันนี้พี่พาม
เว้าเรื่องประเพณี
พี่พามได้จังห่อ
ประพีบ่ได้เขา
<laughs> เขาคือบ่หวานให้เนาะ
เขาบ่เฮ็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ก็แม่น
อ่า
โอ้ยลืมหวาน
แต่กี้น่ะ
ของถวายแล้วแหละเนาะ
ถวายแล้วก็ตามแต่ว่าแต่ละเฮือนน่ะมันสิมีอยู่ในซ้ำหนึ่ง
แม่แม่แล้วถวายแล้วแล้ววี่ขึ้นไป
เออแล้วก็ในซ้ำหนึ่งแต่ของคนแต่ละเฮือนน่ะเขาจะเอามาคนละห่อละห่อละห่อปลาไว้น่ะในซ้ำน่ะ
เออ
สูตรถอดแล้วสูตรซอยแล้วแล้วก็ เอาเวลาเฮาสิลงไปยานแล้วก็เอาเด้อพี่โพดำพี่โพขาวก็โยนขึ้นแล้วก็
แม่นนั่นแหละเฮาก็
อ่า
ก็แม่น
ยังเคยได้ญาติจุดได้เหยียบขี้ไก่พระราชขี้ไก่โปเนาะ
เนาะ เฮาญาติแต่ยังน้อยบ่
<laughs> โอ้ยม่วนอะลี
เดี๋ยวนี้
บอก ครูปีก็สิหวานเนาะพี่น้องแต่ปีนี้ปีสองพันยี่สิบเนาะมันก็เริ่มบ่ได้หวาน <laughs>
ยุคใหม่สมัยใหม่ มันเป็นน้ำพีโซน
เฮาก็มาฮอดเหล้าเฮาแล้วเนาะพี่น้อง เขาปีเขาเดือนค่ะให้กินแล้วเขา เขาประดับดินส่วงก่อนก็ ยายคือกันเนาะในเหล้า อันนี้ก็เขาสากกับมายาย ยายในเหล่าแล้วเราก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อสบายดี